สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะ มีคำถามจาก ไลน์ แอดเข้ามาถาม จะต้องให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบแล้ว ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องงานบัญชีนะ เขาบอกงี้ครับ เขาบอกว่ามีความสนใจคอร์สนะคะ ปกติเนี่ยทำงานประจำอยู่ค่ะ แล้วก็สนใจที่จะรับคีย์เอกสารลงโปรแกรม ส่วนตัวมีพื้นฐานทางบัญชีพอสมควร เนื่องจากมีประสบการณ์ทางด้านงาน audit และทำบัญชี แต่ไม่เคยใช้ Express เลย ก็เลยสนใจระบบนี้ค่ะ เพื่อมารับงานคีย์เอกสาร อาจารย์มองว่าตอบโจทย์ไหมคะ อาจารย์เจี๊ยบ ตอบโจทย์ไหม เขาอยากจะรับคีย์เอกสารแต่อยากจะมาเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ ก็ตอบโจทย์นะคะ ก็คืองานคีย์เอกสารต้อง ต้องบอกก่อนนะว่า ไม่ ไม่แน่ใจว่าตรง เข้าใจตรงกันหรือเปล่านะ
อืม
นะคะ โดยส่วนตัวแล้วอะนะคะ ทั่วไปตอนนี้เลยงานคีย์เอกสารเนี่ย เป็นงานที่มีจำนวนมากเลยในช่วงนี้
อืม
นะคะ แล้วที่มาที่ไปของการรับจ้างคีย์เอกสารเนี่ย
อืม
มันมาจากยังไงหรอนะคะ
อืมนั่นมายังไง
<chuckles> มาจากการที่สำนักงานบัญชีนะคะ หรือผู้รับทำบัญชีอิสระทั่วไปค่ะ ไปรับจ้างทำบัญชีเนี่ยแหละค่ะ กับบริษัทห้างร้านนะคะ พอรับงานมาแล้วเนี่ย ก็มีการดำเนินการบันทึกบัญชีบางส่วน
อืม
ยื่นภาษีให้รายเดือนนะคะให้แก่ลูกค้าบริษัทห้างหุ้นส่วนเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ไปแล้ว แต่มันก็จะมีเอกสารบางส่วนที่ยังไม่ได้ถูกคีย์
อืม
นะคะ ซึ่งเอกสารเหล่านั้นเนี่ยจะต้องคีย์ให้เสร็จภายในปี
อ๋อก่อนออกงบ
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
แล้วยังไง สำนักงานบัญชีก็เลยมีงานล้นมือเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์ คือมีงานล้นมือ เขาก็เลยจะเฟ้นหาผู้ที่สนใจจะรับเหมางานเนี่ยของเขาเนี่ยนะคะ ไปคีย์ว่าเออเนี่ยสะดวกคีย์ไหม
อืม
ใครสะดวกมาคีย์ หรือบางทีก็เอาเอกสารไปคีย์เลย
อืม
และส่วนใหญ่ผู้รับทำบัญชีอิสระ หรือสำนักงานบัญชีนะคะ ก็จะใช้โปรแกรม Express ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ เออ ใครคีย์ได้มารับจ้างเลย
อืม
มันเลยเหมาะสำหรับกลุ่มพนักงานที่ทำงานประจำ
อืม
มีเวลาว่างในวันหยุดนะคะหรือช่วงเย็นของเวลาเลิกงาน
อืม อืม
อยากหารายได้เสริม
อืม
ก็จะไปรับจ้างรับเหมาคีย์งานเหล่านี้ค่ะอาจารย์
อ่าแล้วถ้าเกิดพนักงานดังกล่าวนี้เนี่ยที่เขาอยากจะรับคีย์งานอิสระเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ Express มาเลย หรือเขาอาจจะทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับเอกสารทางด้านบิลซื้อบิลขายมากนักอะไรเงี้ยแล้วเขาจะไปรับจ้างคีย์แบบนี้กับสำนักงานบัญชีได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้ค่ะ แต่ต้องมาเรียนคอร์สนี้กับเราที่เรากำลังจะเปิดเพื่อคุณโดยเฉพาะเลย
อ๋อคุณจะเปิดคอร์สนี้เลยอ้าวงั้นผมถามหน่อย
ใช่ค่ะ
มันมีอยู่คอร์สหนึ่งอ่ะวันที่สองวันที่สามมีนาคมหกเจ็ดนี้เนี่ยที่เปิดทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม
อือหือ
Express ธุรกิจซื้อมาขายไปรุ่นที่เจ็ดเนี่ยราคา หกพัน บาทเนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยมันสามารถมาตอบโจทย์ในการรับคีย์เอกสารได้ไหม
อ๋อ มันแค่บางส่วนเท่านั้นเองค่ะอาจารย์ เพราะว่ารุ่นที่เจ็ดที่เราจะเปิดสอนนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นงานภายในบริษัท หมายความว่าบริษัททำบัญชีเองภายใน
อืม อืม
นะคะ แล้วก็เก็บข้อมูลเองนั่นเอง แต่จะไม่ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มผู้รับทำบัญชีอิสระหรือสำนักงานบัญชี
ครับ
แต่ว่างานรับเหมาคีย์พวกนี้ค่ะ
อืม
มักจะไปรับจ้างกับกลุ่มสำนักงานบัญชีหรือรับทำบัญชีอิสระนั่นเอง
แปลว่าคนที่มารับคีย์งานเนี่ยก็ควรจะต้องมีอาชีพหรืองานหลักๆเนี่ยอยู่ในสำนักงานบัญชีคุณถึงจะรู้ลักษณะการทำงานแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ
แต่ใครก็ตามที่ไม่ได้ทำงานอยู่ในสำนักงานบัญชี แต่คุณอยากมาทำอาชีพนี้
อืม
คุณจะต้องมาคอร์สนี้ซึ่งเปิดเป็นรุ่นหนึ่งเท่านั้น
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันมันมีลักษณะแตกต่างกันไปก็คืองานนี้เฉพาะทางเลย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ส่วนรายละเอียดในเรื่องของ เอ่อ การอบรมคอร์สนี้นะคะ เราจะสอนคุณไปตั้งแต่วิธีการหาลูกค้าเลยว่า เนี่ย คุณจะไปรับจ้างคีย์งาน รับเหมาคีย์งาน พวกนี้คุณจะไปหาจากที่ไหน
อืม
แล้วคุณจะเจอเขาเหล่านั้นได้ยังไง เขาเหล่านั้นในที่นี้หมายถึงสำนักงานบัญชีที่จะมาว่าจ้างคุณอะนะ
อืม จะรู้ได้ไงว่าเขาล้นมือ
คุณ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
งานอยากจะจ้างคนอื่นใช่ไหมอ่าอ่า
อา ใช่ค่ะ สองค่ะ เวลาคุณรับเหมาคีย์งานเนี่ย คุณจะคีย์งานในส่วนไหน
อืม
นะคะ อ่า จะรับเหมากันเนี่ย จะกำหนดราคากันที่เท่าไหร่บาทดี
อืมอืม
ถึงจะเหมาะสม แต่ละธุรกิจเนี่ยมันมีความซับซ้อนแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
อืมอืม
และก็ยังสอนคุณเนี่ยผูกผังบัญชีด้วยโปรแกรม Express ด้วยนะคะ แล้วก็สอนคุณคีย์ข้อมูลรายรับรายจ่ายต่างๆเนี่ยเข้าไปในโปรแกรม Express ค่ะ
อืม งั้นผมมีคำถามจะถามอาจารย์เจี๊ยบครับ คือเท่าที่ผมอยู่ในวงการก็คือในเรื่องการสอนแล้วกัน ผมก็เห็นว่ามันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาแย่งงานการคีย์เช่นระบบ เอ พี ไอ จาก
อืม
โปรแกรมบัญชีที่อยู่บนระบบคลาวด์มันจะดูดฝั่งขายมาลงบัญชีให้เลยอันเนี้ยหรือกรณีที่เราเองที่เปิดสอนการสร้างหุ่นยนต์นักบัญชีเนี่ยก็สามารถสร้างระบบคีย์อัตโนมัติทั้งฝั่งซื้อฝั่งขายได้เนี่ยไอ้สองเทคโนโลยีนี้มันจะมาแย่งงานสำหรับคนท่านนี้ไหมที่เขาบอกว่าเขาอยากจะมารับจ้างคีย์บิลต่างๆจากสำนักงานบัญชีเนี่ยไอ้สิ่งพวกนี้มันจะมาแย่งงานเขาไหม
ค่ะ
หรือมันยังไม่เร็วไม่ช้าอะไร
ใน ใช่ ในช่วงระยะเวลาเชื่อว่า สองสาม ปีนี้ก็ยังจะไม่ได้แย่งงานอะนะคะ เพราะว่าสำนักงานบัญชีเองยังต้องอาศัยเอาเอกสารเนี่ยมาคีย์เข้าไปในโปรแกรม Express หรือโปรแกรม
อืม
โฟร์ Account โปรแกรม Peak ที่นิยมใช้ในงานทำบัญชีกันอยู่อะนะคะ
อืมอืม
ค่ะ ฉะนั้นก็เลยตอบได้เลยค่ะว่ายังไม่แย่งงานค่ะ
ยังไม่แย่งงานแต่ว่ามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบว่าในปริมาณที่น้อยน้อยน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มคนที่ทาง เอ่อ อาจารย์รู้จักเนี่ยนะคะ ที่เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีนะ มีหลายสำนักงานเลยที่มีการเปิดรับสมัครคนรับเหมาคีย์งานในช่วงวันหยุดหรือตอนเย็น อา
อ๋อโอเค
เป็นกำลังแบบว่าเป็น trend ฮิตเลยนะคะช่วงนี้ค่ะ
เป็นเทรนด์ฮิตอ่าครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าตอนนี้ที่คุณกำลังอยากจะมาทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนอื่นนักบัญชีกลุ่มอื่นก่อนหน้านี้เขาทำมาแล้วแล้วคุณก็เห็นว่าเขาทำแล้วมีเงินมา
อืม
คุณก็เลยอยากจะทำเหมือนกับเขาบ้างแต่ต้องบอกก่อนนะคุณอาจจะมาช้ากว่าคนอื่นแต่ก็ยังมี เขาเรียกว่ามีแกลบสำหรับคุณอยู่ในบางส่วนเหมือนกัน
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะ ในอนาคตเมื่อเรารู้แล้วว่าระบบอัตโนมัติหรือระบบหุ่นยนต์มันจะเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดคุณมาเรียนคอร์สหุ่นยนต์ตั้งแต่ตอนนี้ ในอนาคตอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยที่คุณคุณรับจ้างคีย์ตั้งแต่ตอนนี้ด้วยด้วยมือของคุณเนี่ย วันหนึ่งถ้าเกิดมันเริ่มมีการเปลี่ยนถ่ายระบบ จากเดิม และมันเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์แล้วอ่ะไออาชีพเนี้ยอาจจะหายไปแล้ว เพราะว่าอาจจะใช้หุ่นยนต์สแกนบิลแล้วลงบัญชีเลย ดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าจะเป็นผู้นำเทรนด์แล้วก็ผมแนะนำอีกคอร์สนึงครับ คอร์สหุ่นยนต์นักบัญชีครับ เก้าสิบ ธันวาคม หกหก นี้เราก็เปิดเหมือนกัน คุณอาจมาเรียนก่อน ให้มีความรู้ติดตัว แล้วพอถึงจุดที่มันจำเป็นจะต้องใช้คุณก็เอาความรู้นั้นมาใช้ได้ และเป็นกลุ่มแรกด้วยที่คุณจะได้รับจ้างสำหรับการสแกนบิลโดยใช้หุ่นยนต์นักบัญชี ซึ่งตรงนี้นี่ผมต้องบอกก่อนนะ ไม่ได้จะมาขายคอร์สมากนัก แต่มาบอกว่าโอกาสและภาพที่ผมเห็นมันเป็นแบบนี้นะ ก็คือเราต้องมองภาพให้ออกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก่อนและหลัง นะอาจารย์เจี๊ยบใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
เออ
ค่ะ ถ้าเราฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ สนใจอยากจะเรียนทั้งคอร์สหุ่นยนต์นะคะ อยากจะเรียนทั้งคอร์สรับเหมาคีย์งานเนี่ยนะคะก็ติดต่อมาได้ที่
อืมอืม
ไลน์ at yellowtraining ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบ แล้ววันที่เราจะอบรม ไอ้คอร์สเนี้ยรุ่นหนึ่งเนี่ยรับเหมาคีย์งานเนี่ย บอกด้วยว่าเราจะอบรมวันที่ สาม และ สี่ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นี้
ใช่ค่ะ
เป็นรุ่นแรก
รุ่นแรก
และก็ไม่รู้ว่าจะเปิดอีกหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งคอร์สหุ่นยนต์นะครับที่ตอนนี้เราเปิดอยู่นะครับเราเปิดเป็นรุ่นที่ห้าแล้วคอร์สหุ่นยนต์สร้างหุ่นยนต์อัตโนมัติในการคีย์บิลเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเปิดอีกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณมาเรียนในรอบนี้แล้วก็ โอกาสของคุณอีกสิบปีคุณก็ไม่ต้องไปหาที่เรียนอีกแล้วเพราะคุณเก็บข้อมูลไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วและมันไม่ได้การันตีเลยว่าในอนาคตอีกสิบปีเยลโล่จะเปิดคอร์สสอนหุ่นยนต์อีกหรือไม่ดังนั้นก็อย่าให้เสียโอกาสนะครับอะไรที่เราเห็นว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นในห้าปีหรือสิบปีนี้เราเก็บมันมาไว้ที่ตัวก่อนพอโอกาสมันมาถึงหรือจังหวะหรือวิกฤตมันมาถึงคุณก็จะได้รับโอกาสจากวิกฤตหรือโอกาสที่เกิดขึ้นนะครับ